สี่ล้อเล็กไม่ติดเวลาเราก็มีนะครับนี่เลย แนะนำตัวนี้เลย Hino เอ็กซ์ แซด ยู นะครับหรือว่า Hino Atom นะครับเป็นสี่ล้อเล็กไม่ติดเวลาใช้ใบขับขี่รถเล็กได้นะครับ ตัวนี้รถใหม่ๆเลยได้รถปี หกสี่ เลขไมล์ สามหมื่น กิโลเองนะครับ สามหมื่นเจ็ดพัน กิโล รถสวยๆเลยดูรอบๆตัวรถ ตัวนี้มาพร้อมคอกนะครับ มาพร้อมคอกพื้นเหล็ก แผงข้างเปิดได้ ตัวนี้สเปคกระบะยาวสามเมตรนะครับ ยาวสามเมตรกว้างสดกว้างเมตรแปด เมตรแปดสิบแล้วก็สูงก็เมตรสิบ สวยๆนะทรงยังดีอยู่ มีสีถลอกนิดหน่อยก็ตามการใช้งานแต่รถใช้งานน้อยนะคันนี้ รถใช้งานน้อยยางยังสวยอยู่เลย เดิมทุกจุดบอกเลยคันนี้เดิมทุกจุดไม่เคยแกะเลยได้รถเหมือนได้รถเหมือนได้รถใหม่อ่ะ เดี๋ยวผมดูเครื่องซะหน่อย ดูเครื่องแห้งๆเลย ครับโรงงานสีเดิมโรงงานอยู่ครบหมด รับประกันเครื่องไม่เคยแกะ ดูหัว สวยจริงๆนะ ตัวนี้รับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับ ใครได้ไปคุ้มแน่นอนสี่ล้อเล็กคันนี้ เอาไปวิ่งทำเงินวิ่งในกรุงเทพไม่ไม่มีติดเวลาใบขับขี่ก็ใช้เป็นใบขับขี่รถกระบะรถเล็กทั่วไปได้เลยครับเดี๋ยวพูดแล้วไม่เห็นภาพเดี๋ยวผมพาไปทดลองขับเลยดีกว่า สัมผัสแรกบอกเลยรถสวยจริงๆดูคอนโซลคอนโซลสะอาดเยี่ยมดูสตาร์ท นี่ติดเร็วมากดูเลขไมล์เนี่ยสามแสนเอ้ยสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบกิโล ยังเจ็บเกียร์ก็เหมือนเกียร์รถกระบะเลยนะครับหนึ่ง หนึ่งลงล่าง สองสามสี่ห้า เกียร์ถอยก็ ดันซ้ายสุดแล้วขึ้น มีห้าเกียร์นะครับเหมือนรถกระบะทั่วไปเลยไปลองไปลองลองไปขับดู เกียร์เข้าง่ายนะครับ ใช้ได้แอร์เย็นเลย ฉ่ำเลย กลิ่นใหม่ยังอยู่เลยนะรถคันนี้เนี่ย พิเศษจริงๆ เข้าโค้ง นุ่มใช้ได้ ผมเดี๋ยวผมขอลองเนี่ยเกียร์ห้าเลยนะ สาม สี่ ห้า ดูตกหลุมโอ้นุ่มนะ smooth นะใช่ไหมตากล้อง ถือว่า smooth นะ feel เหมือนขับรถกระบะเลยอ่ะ ใช้ได้ใช้ได้ได้ไปถือว่าคุ้ม ดูดิดูบังแดดถุงยังไม่แกะเลยใหม่ไม่ใหม่ดูเอา อ่าเป็นไงบ้างครับพาไปทดลองขับมา รถสวยจริงๆผมบอกแล้วไม่มีผิดหวังได้คันนี้ไปคันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับสี่ล้อเล็ก เอ็กซ์ แซด ยู นะครับตัวนี้ หนึ่งร้อยสามสิบหกแรงตัวนี้ฝากไว้ด้วยนะครับที่อมตะรถบรรทุกนะครับลองทักเข้ามาสอบถามได้นะครับเดี๋ยวผมให้คำแนะนำพร้อมช่วยทุกเคสครับจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะครับตัวนี้